อสมครับตอนนี้อสม อาสาสมัครสาธารณสุขนะครับคุณสายทองหม้อแก้ว คนนี้ก็ผ่าน ผ่านเชื้อโรคมามากเลยครับอสม หน่วยกล้าตาย แต่ว่าอสมค่ะ มีความสุขตอนไปเที่ยวไปเบิ่งงาน ร้องเพลงตั้งแต่มือแรกพอเศร้า เดี๋ยวเจ้าภาพ นะครับเจ้าภาพก็จะได้รับสวัสดิการจากกองทุนต่างๆเหมือนกัน อันดับแรกนะครับสถาบันการเงินชุมชนบ้านตรงครับเรียนเชิญท่านประธาน ท่านประธานคือท่านนายกประทีปนะครับ มอบให้ หนึ่งแสนบาทนะครับสองสวัสดิการ
อ๋อมันบังเหรอคะบังไปเยอะนะ ยืนยืนยืนค่ะ
ตายจังได้ดิ เงินแสนหนึ่ง ผู้ตายว่าได้จ่อย ต่อไปครับสวัสดิการ อวรบาทครับอบตครับเรียนเชิญท่านประธาน รองทองมาครับเป็นประธาน ขณะนี้เห็นเป็นเป็นนายกก็เป็นเป็นประธานก็เป็น
ถ่ายเอาเองเด้อค่ะมาถ่ายเด้อ
เป็นผู้จัดการก็เป็น เป็นนายกประทีปเป็นผู้จัดการปั๊มน้ำมัน รองทองมาก็เป็นผู้จัดการรถทัวร์ ต่อไปครับมีเพื่อนของลูกนะครับรุ่น สองพันห้าร้อย
ค่ะเรียบร้อย
สาม ครับศูนย์สาม
ศูนย์สามนะตอน
ศูนย์สาม ก็เป็นของคุณพัช พัชพัชรวรรณ ชื่นมานอนครับ เชิญครับศูนย์สาม มีท่านอบตสรวุฒิด้วย ให้รักกันแพ่งกัน พ่อแม่เราก็ตายแล้ว นะครับตายมาตายมาจังน้อยก็หอดเท่านางอยู่นี่แหละ ตายหมด เกี่ยงตับนะครับ เชิญครับเพื่อนๆครับเหลือกี่คน เอาคนที่เหลือนะครับ รุ่นน้อง
จะยื่นค่ะ
วันวันก่อนก็เป็นเจ้าภาพสวดพิธรรม
ให้ตำรวจอาหาร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นรุ่นนะครับเมตอน เตือนว่านอน
เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอีก อันนี้ค่ะอีกคนนึง
กำลังมาอยู่ เรียนงามเนาะทั้งผ่อนทั้งเรียน ต่อไปครับกองทุนเงินล้านบ้านดอนดูครับท่านผู้ใหญ่บ้าน
เรียบร้อยค่ะ
สุดท้ายนะครับ ไทยประกันชีวิตนะครับเพื่อนคู่ชีวิตมิตรคู่เรือน บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนมอบเงินช่วยเหลือครอบครัว ผู้บริหารนะครับ เรียนเชิญท่านผู้การฝ่ายคำพินจงจิตครับ ตั้งจิตพร้อมทีมงานครับเรียนเชิญครับ ตอนนี้ก็ไปทุกงานนะครับไปทุกที่ นะครับมีความรักความอบอุ่น ครับ ครับ นิมนต์สามเณรที่บรรพชา สามเณรครับถ่ายภาพครับ Stand up please เณรครับ ต่อไปทางเจ้าภาพจะบันทึกภาพกับสามเณร นิมนต์เณร เออลุกขึ้นระวังนะเณร ลุกขึ้นเออโอ้ โอ้ เห็นล่องคลิปเนาะ อันนี้เป็นเทนยุวังกระโดดไหม ดูแล้วมีความสุขนะ เด้งดึงเด้งดึงเนาะ เอาเอารูปแม่มาด้วย เป็นเรื่องของทางเจ้าภาพให้เกียรติทางเจ้าภาพ ว่าจะเอาคณะใดกลุ่มใด นะครับ อาจารย์ชวินนี่ค่ะเป็นหลานนี่กำลังบันทึกภาพอยู่นี่ เป็นหลานยีนั่ง สองคนผู้บันทึกอีก คุณโฮมก็เป็นหลานในกำลังถ่ายคลิปอยู่นั่น หลานผู้เบานำนี่มักกล้องจังหน่อยหนึ่ง คือผู้เบาเนี่ย เอาจัดจัดให้สวยเลยครับ ให้ทางเจ้าภาพ ให้มีความสุขเป็นวาระสุดท้ายของชีวิต คนเราก็มีแค่นี้นะครับสิ่งไหนที่มีความสุขก็ทำไป
เอาจับก่อนมองกล้อง
เอาเฉพาะลุงเนียนก่อนบ่ เอาวันนี้แม่ออกหันหน้ามาทางทิศตะวันออก วันนี้เป็นมือวันยังก่อน
เอาเอามาให้ผู้ข้างหน้าถืออยู่หันว่าเห็นดอก
วันพฤหัส ผู้ใดไปหันหน้าหันหน้าไปตรงข้ามกับข้างหลังคนเลยโชคดี
เพิ่นคือไปเฮ็ดบุญพร้อม
ค่าปีใหม่
โอ้
เติมกวดบัดนี้
อ๋อ
อันนี้ซุ่มใกล้ชิด ต่อไปเรียนเชิญพี่น้องจากบ้านคอ เออ ท่านผู้กองสมัย นะครับบัดนี้เอามืดโคตรเลยบัดนี้มา เออมืดโคตรเลยบัดนี้ โคตรไม่ใหญ่ นางนี่หลายดิ ไม่ใหญ่นางนี่เป็นบุตรสาวของไม่ใหญ่เตาไม่ใหญ่แท่ง ไม่ใหญ่เตานี่เป็น ลูกของไม่ใหญ่ พ่อใหญ่บองมา ครับอันนั้น เอาต่อไปเรียนเชิญพี่น้องจากที่อื่นครับเอาเรียนเชิญแม่ขาวก่อนครับแม่แม่ขาวลุกขึ้น ถ่ายรูปให้คุณแม่ให้คุณแม่นะ เป็นการให้เกียรติทางเจ้าภาพ และก็เป็นการให้เกียรติผู้วายชน เป็นการให้เกียรติสถานที่ เป็นการให้เกียรติตัวเองด้วย
เดินหน้ามา
เอาพี่น้องมืดโคตรไปเลยวันนี้ อืม ลูกหลานไม่เยเตามาหมด
คุณครู หันหน้ามาเนี่ย
ไม่เยเตาไม่เยพุดไม่เยไอ้แน่ล่ะจำไม่ได้เพราะว่าผู้ผู้ออกเกิดที่หลัง มาเหมือนในบ้านพ่อมั้ง เออพ่อใหญ่พ่อใหญ่ยังก่อนมันขึ้นไหม เราเป็นคนยิงยิงดอก บ่อน้ำมาจากบ่อน้ำเลย เอ่อ พ่อใหญ่ม่วนมาบ่ พ่อใหญ่ม่วนนี่เป็นลูกแม่ใหญ่ใบ แม่ใหญ่ใบนี่เป็นลูกกกของแม่ใหญ่เตา แม่ใหญ่เตาเป็นแม่แม่ใหญ่ใบ ว่าไปว่ามากก็จำมาได้ทุกคนเนี่ย เออจัดเอาเลยลูกนะครับ มันเป็น วาระพี่น้องที่มาเจอกัน มาพ่อใหญ่ พอพอใหญ่นวลมาเนี่ย พ่อใหญ่นวลเนี่ยเป็นลูกแม่ใหญ่ใบ ตะกี้เพิ่นกระโดดขามกันแท้ได้ล่ะ ซุมือมืนขึ้นกับมือลง
ผู้ชายดึงขึ้นไปค่ะ ขึ้นได้ขึ้น
นะครับเชิญพี่น้องนะเด้อเอิ้นเอา อยู่ทางใดก็ได้
นายมาพี่ให้
เออลูกเลี้ยนก็อยู่ข้างบนหมดละ
ไทยไทยไทยเหมาะสมจะไทยเหมาะสม
โอเค
ไม่ไทยมารยาทเหมาะสม ถ้าเป็นอาบัติเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปตัดออก
ไปเต้าเนี่ย
อืม
เรียนเชิญยินดีต้อนรับนะ คุณครูนะครับเรียนเชิญครับหาที่นั่งที่เหมาะสม ให้ท่านนะครับที่ บ้าน โรงเรียนบ้านเรายาวอำเภอ อำเภอบรบือจังหวัดขอนแก่นไม่ใช่นะครับสารคาม
กองนี้เด้อค่ะ มองกล้องค่ะ
อัน เดี๋ยวเอาพนมมือจักทานะพนมมือ มาเด้อแม่ยายนางลูกหลานเจ้าอยู่นี่ละ เออ พ่อแม่ก็ ตายมาตายมา พ่อก็ตายแม่ก็ตายพ่อใหญ่เลี้ยง เสียประมาณ แปดยี่สิบปีละมั้ง วันนี้แม่ยายนาง แม่ยายนางมาแล้วก็เหลือแม่ยายแต้มมันตัว เออแม่ แม่ยายใบยังอยู่อะไร ที่เอื้อยโมยังอยู่ เออ แม่ยาย แม่ยายอเนี่ยก็สุดท้ายพอ เออ เอา ผู้เว้าเนี่ยก็เป็นหลานเพิ่น เออหลานแม่ยายนางนี่ล่ะ อัน ครับท่าน
เอาคือเศร้า
ถ้าเสร็จแล้วออกจากตรงนั้นนะครับ
คือเศร้าไว้เหรอ
นะ
เกิดได้ประกอบพิธี
คือเศร้าไว้เหรอ
มันจะฮ้อนต้องค่อยก็เชียงก่อน
เนี่ย
เอ่อคอยมาเว้ากันเอา
มันฮ้อน ก็เชียงฮ้อนมัน
เออ
ให้ผมยืมขาตั้งเลยนะ
บ่ได้บ่ได้
อันนี้มนต์แดงนั่งที่นะครับ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
บอกผมติดตั้งไทย
นั่งที่อาสน์
เออเยี่ยม
ถ้าจ้าไปก็
นั่นนี่อาจารย์นั่นสิบอก
ญาติพี่น้องครับคำ
ดึงออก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 ดิดึงออก
เพราะ
โอ้
แล้ว
งาน
ที่บอก
ก็หมุนออก
ศพเนี่ยไม่อยากให้ ยาวนาน
เดี๋ยวสักนิด
พี่น้องมาจากทางไกลครับ